เหมือนว่าจะมีของนะครับข้างหน้าท่านผู้ชมครับทีนี้รู้สึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มีครับมีของ มาเป็นปลาช้อนยักษ์ ช้อนยักษ์กำลังปลาช้อน
รู้สึกว่าน้องเขาจะมารุ่นเดียวกันหมดนะครับ อาจจะเป็นครอกเดียวก็เป็นได้
มาพบกันนะ
แต่เราไม่ทราบว่าแม่เขาพ่อเขาอยู่ไหนนะ วันนี้เราจะหาเขาให้เจอครับ เสร็จแล้วครับสามหมายท่านผู้ชม
มันลงมาเองครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปวางต่อครับท่านผู้ชม รอบเช้านี้
ไม่มีเลยเหรอ
เราได้ประมาณสี่สิบโลได้ครับท่านผู้ชม
แต่ว่า ไม่โอ้เจ๊ เดี๋ยว มาทั้งสองโลกเลย
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
ไม่มีเลยนะบ้านนะโอ้
ไซส์ไซส์ไซส์เดียวกันหมดเลย
ไม่มีเลยนะ ส่งเลย